สวัสดีครับอุดรรถบ้านครับ วันนี้ครับขอนำเสนอรถสวยราคาเบาๆครับ Accord งูเห่าเครื่อง VTEC เกียร์ออโต้ครับราคาหลักหมื่นราคามอไซค์ครับสวยคุ้มค่าเลยนะครับผม มาชมสภาพรถกันเลยครับผมสีสวยเงางามมากเลยนะครับผมสีจัดอยู่ในเกณฑ์ราวๆ 95% เลยครับผมไม่ต้องไปเก็บสีเลยนะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 17 ครับหล่อๆเลยครับผมเครื่อง VTEC เล็บครับผมดูเลยครับมีเสน่ห์จัดเลยครับผมภายในสวยงดงามเลยนะครับดูเลยครับไม่มีโทรมครับผมเลขไมล์วิ่งมาเพียง 270,000 กิโลครับดูเลยครับผม หรูหราน่าใช้งานมากครับผมแอร์แบ็กคู่เบรก ABS เกียร์ออโต้ครับ นี่ดูฮะภายในหรูหรากว้างขวางครับผมรถหลักหมื่นครับได้รถแบบนี้ไปใช้ครับนี่ครับหาไม่ได้ง่ายนะครับทรงนี้ครับผมห้องท้ายเดิมๆสนิทครับผมทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมไม่มีชนอย่างแน่นอนครับผมรถชนไม่เอามาขายนะครับเครื่อง VTEC ครับผมห้องเครื่องเดิมสนิทครับเพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดครับเสียงเครื่องนี่เดินดีเลยนะครับผมดูครับฝากระโปรงอะไรเดิมบางหมดทั้งคันครับรถสวยจัดเลยครับการขับขี่ยอดเยี่ยมครับผมเครื่องเกียร์ดีเลยนะฮะแอร์เย็นครับผมเพลงเพราะเลยครับผมการขับขี่ดีมากๆครับวิ่งมา600กว่าโลฮะกรุงเทพอุดรสบายๆครับพร้อมใช้งานทันทีครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ